เคยถามตัวเองกันไหมครับว่า การที่เราแค่นั่งนิ่ง ๆ แล้วก็แค่สังเกตลมหายใจของตัวเองเนี่ย มันจะไปเปลี่ยนอะไรในร่างกายได้ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ ลึกถึงระดับ ดี เอ็น เอ เลยนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับที่น่าทึ่งนี้กันครับว่า พลังของจิตใจเนี่ย มันจะสามารถเขียนรหัสชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ได้จริง ๆ หรือเปล่า นี่แหละครับคำถามสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ การทำสมาธิมันเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยน ดี เอ็น เอ เราได้จริงไหม หรือว่าเป็นแค่ความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นแป๊บเดียว แล้วก็หายไป เอาละครับ เราจะมาหาคำตอบแบบที่อิงวิทยาศาสตร์กันเลย และนี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ครับ อย่างแรกเลย เราจะมาดูกันว่าสมาธิที่แท้จริงคืออะไร แล้วเราทำไปทำไม เป้าหมายคืออะไร จากนั้นจะเข้าสู่ส่วนที่เข้มข้นที่สุด คือมันเปลี่ยนร่างกายเราได้ยังไง และสุดท้าย แล้วเราจะเริ่มเส้นทางนี้กันได้แบบไหน โอเคครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกกันก่อนเลย การทำสมาธิที่แท้จริงเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เรามาทำความเข้าใจแก่นของมันกันก่อนนะครับ คือสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่แค่การนั่งหลับตานะครับ แต่มันคือการฝึก ต้องเรียกว่าฝึกกล้ามเนื้อของจิตใจให้มันแข็งแรง ให้มันตั้งมั่น ไม่วอกแวก ไม่ฟุ้งซ่านไปกับเรื่องร้อยแปดพันเก้ามันคือการรวบรวมพลังงานความคิดที่มันเคยกระจัดกระจายเนี่ยให้กลับมาโฟกัสอยู่ที่จุดจุดเดียว ซึ่งไอ้จุดนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลย พอเรารู้แล้วว่าสมาธิคืออะไรคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่าการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันมีจุดหมายปลายทางหลักๆ อยู่ สาม อย่างด้วยกัน เหมือนเป็นจุดหมายของการเดินทางครั้งนี้เลย สาม เป้าหมายหลักของการเดินทางเข้าสู่ภายในนี้ก็คือ หนึ่ง เลย การกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง สอง การได้ค้นพบความรักและความซาบซึ้งในชีวิตอีกครั้ง และ สาม การได้สัมผัสกับความรู้สึกที่ว่า เราเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งรอบตัว สไลด์นี้เห็นภาพชัดมาก ๆ เลยครับ ลองดูด้านซ้ายนะ เวลาที่ใจเราลอยไปอยู่กับอดีต หรือกังวลเรื่องอนาคต มันก็เหมือนกับว่าพลังงานชีวิตของเรากำลังรั่วไหลออกไปตลอดเวลาเลย เราใช้ชีวิตเหมือนเป็นหุ่นยนต์ แค่คอยตอบสนองต่อเรื่องเดิม ๆ ที่เข้ามา แต่ทีนี้ลองดูด้านขวาสิครับ ทันทีที่เราดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันปุ๊บ พลังงานทั้งหมดมันจะไหลกลับเข้ามาที่ตัวเราเลยครับทำให้เราเปลี่ยนจากคนที่แค่ตอบสนอง มาเป็นผู้สร้างสรรค์ที่มองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆให้กับชีวิตได้ จุดหมายที่ สอง ก็คือ การได้กลับมารักชีวิตอีกครั้งครับ เมื่อพลังงานในตัวเราสูงขึ้นจากการที่เราอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น สภาวะอารมณ์ของเราก็จะถูกอัปเกรดตามไปด้วยเลย จากอารมณ์พื้นฐานที่เกิดจากความกลัว เพื่อเอาตัวรอด มันจะค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นอารมณ์ที่สูงขึ้น อย่างเช่น ความสุข ความขอบคุณ หรือความรู้สึกซาบซึ้ง กับสิ่งเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันครับ และเป้าหมายที่ลึกซึ้งที่สุดก็คือ การได้สัมผัสกับความเป็นหนึ่งเดียวครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า เมื่อเสียงความคิดวุ่นวายในหัวของเรามันค่อยๆ เงียบลง เงียบลง กำแพงที่เคยกั้นระหว่างตัวเรากับโลกภายนอก มันก็จะค่อยๆทลายลงไป เราจะเริ่มรู้สึกเชื่อมโยงกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นผู้คน ต้นไม้ใบหญ้า หรือจักรวาล มันเหมือนกับว่าเราคือคลื่นลูกหนึ่งในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่นั่นเองครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ว่าการทำสมาธิเนี่ย มันเปลี่ยนร่างกายเราในระดับชีววิทยาได้ยังไงกันแน่ เราจะมาเชื่อมโยงการฝึกจิตใจ เข้ากับวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้กันครับ ลองนึกภาพร่างกายของเรานะครับ ว่ามันเป็นเหมือนกับระบบนิเวศขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนมากๆนะครับ และถ้าเราซูมเข้าไปในระบบนิเวศนี้ เราก็จะเจออวัยวะ เนื้อเยื่อ แล้วก็ซูมลึกลงไปอีกจนถึงหน่วยที่เล็กที่สุดของชีวิต นั่นก็คือเซลล์นับล้านล้านเซลล์ที่ทำงานประสานกันอย่างน่าทึ่งครับ และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดครับ ในใจกลางของเซลล์ทุก ๆ เซลล์ในร่างกายเราเนี่ย มันมียีนอยู่ และยีนพวกนี้มันไม่ใช่แค่พิมพ์เขียวที่ถูกกำหนดมาแล้วจบนะครับ แต่มันกำลังเงี่ยหูฟังอยู่ตลอดเวลาเลย มันกำลังฟังว่าอารมณ์และความรู้สึกของเรากำลังส่งสัญญาณเคมีแบบไหนไปให้มัน ถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ นะครับ มันทำงานแบบนี้เลย พอเรารู้สึกดีๆ อารมณ์แบบขอบคุณจังเลย หรือมีความสุขมากๆ เนี่ย ปุ๊บ ร่างกายเราจะปล่อยสารเคมีออกมาทันทีเลยครับ สารเคมีพวกนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนข้อความที่วิ่งตรงไปเคาะประตูบอกยีนของเราเลยว่า เฮ้ เปิดสวิตช์ตัวดีๆหน่อย แล้วก็ไปบอกยีนตัวร้ายๆว่า ส่วนพวกนายปิดไปก่อน แค่นี้เองครับ แต่ผลของมันคือการเปลี่ยนแปลงร่างกายเราถึงระดับเซลล์เลยนะ เราเลยอาจจะมองได้ว่า เวลาที่เราจมอยู่กับอารมณ์ลบๆซ้ำๆเนี่ย เรากำลังใช้ชีวิตในฐานะของสสาร ที่มันถูกกำหนดด้วยกฎเกณฑ์แล้วก็อดีต แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกสมาธิ แล้วยกระดับอารมณ์ของตัวเองได้ เราจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นพลังงานที่มีอิสระ และเต็มไปด้วยศักยภาพที่จะสร้างสรรค์อนาคตใหม่ ๆ ได้ครับ ลองดูตัวอย่างสภาวะตอบสนองกันครับ สมมติว่ามีรถมาชนท้ายเรา ถ้าเราปล่อยให้ความโกรธ ความเครียด ความกลัวเข้าครอบงำทันที อารมณ์ลบพวกนี้แหละครับ ที่จะส่งสัญญาณตรงไปที่ยีน ให้เปิดสวิตช์ยีนแห่งความเครียดทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดสู้หรือหนี ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆ ซ้ำๆ แน่นอนว่ามันส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวแน่ๆ แต่ในทางกลับกัน ลองดูสภาวะสร้างสรรค์ที่เกิดจากการทำสมาธิครับ เราสามารถสร้างความสงบจากข้างในได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นก่อน เมื่อเราจงใจสร้างความรู้สึกดีๆ ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความขอบคุณ มันก็จะส่งสัญญาณบวกไปเปิดสวิตช์ยีนแห่งการเติบโต การซ่อมแซมตัวเอง ผลลัพธ์ก็คือ เราสามารถสร้างความเป็นจริงที่ดีกว่าจากข้างในตัวเราเองได้เลย โดยไม่ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกอีกต่อไปครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว พอเข้าใจหลักการทั้งหมดแล้วคำถามก็คือ แล้วเราจะเริ่มการเดินทางนี้ได้อย่างไง ส่วนนี้จะเป็นเหมือนไกด์แนะนำแนวทางง่าย ๆ ให้ลองไปปรับใช้กันครับ จริงๆ แล้วมีเส้นทางให้เลือกสำรวจเยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีคลาสสิกอย่างการตามดูลมหายใจ หรือจะเป็นวิปัสสนา หรือแม้แต่วิธีที่ท้าทายหน่อยอย่างของวิมฮอฟ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะเน้นย้ำเลยก็คือ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวครับ เส้นทางที่ดีที่สุดคือเส้นทางที่แต่ละคนได้ลองและค้นพบด้วยตัวเอง ว่าแบบไหนที่มันใช่สำหรับเรา สุดท้ายนี้สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ เราทุกคนเนี่ยแหละครับ คือกัปตันที่ควบคุมร่างกายและจิตใจของตัวเองอยู่ การทำสมาธิ มันก็เหมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรากลับมาจับพวงมาลัยเรือให้มั่น เพื่อนำทางชีวิตไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่เราอยากจะสร้างขึ้น ไม่ใช่แค่ยอมรับในสิ่งที่ถูกกำหนดมา และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ แล้ววันนี้เราจะเลือกสร้างอนาคตแบบไหน ให้กับยีนของพวกเรากันดี